ดูดวงชาวราศีเมถุน ผีกลัวคนกลัว ดวงดุรีบเข้าบ้าน 2 อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาอย่างท่าน ผีกลัว คนกลัวครับ ดวงดุให้รีบเข้าบ้าน แล้วในเมื่อผีกลัวคนกลัวแล้วไม่ต้องรีบเข้าบ้านน่ะ เรื่องบางเรื่อง มิควรเจอ หลบหลีกซ่อนเร้นดีกว่าปกปิดซ่อนเร้นจะได้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เรื่องบางเรื่องไม่ควรเจออย่าไปเจอ นะครับผมการที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าท่านเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในดวงชะตา วงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีมองการไกลถึงพลังบวก สิ่งที่ท่านกลัวสิ่งที่ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายครับผมมันอาจจะเป็นสิ่งเหล่านี้ก็ได้ สิ่งต่างๆท่านไม่ควรปะทะเพราะว่าดวงชะตาท่านโดดเด่น ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมองการไกลไปถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตัดสินใจอย่างดาบสองไขว้ โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนามองการไกลได้ปรับปรุงแก้ไข การชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนากล้าที่กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนมีหนึ่งช่วงชะตาที่จะทำให้ท่านได้ริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะว่าชาวราศีเมถุนมีบุญเก่าตั้งแต่อดีตชาติ ที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านแปรเปลี่ยนแปรผันและได้มองโอกาสทองเข้ามาในชะตาชีวิต ท่านจะได้มีสิ่งดีๆได้มองโอกาสเข้ามาในชีวิต จะได้พลิกชะตาชีวิตการยืนหยัดต่อสู้ของท่านเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะทำอะไรที่ตรงไปตรงมาอย่ามาผิดแผกแหวกแนวนะครับตรงไปตรงมายืนหยัดกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านควรที่จะต้องปรับปรุงกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแปรผันนั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างเดียวก็สบายดีแล้วนะ โชคชะตามุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในดวงชะตาพระราชาถือถ้วยไว้โอกาสทองเข้ามาไม่ขาดมือเลย โชคชะตามีคนเข้ามานิสัยไม่ดี ชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาแต่ว่าควรที่จะต้องระแวดระวังอาจจะได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็อย่าเข้าไปเสี่ยงนะสิ อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นเต้นระบำเพลงกองกัน ครับการที่ใครบางคนนิสัยคบไม่ได้นะครับท่านก็ต้องดูว่าสิ่งไหนที่ควรที่จะเหมาะสมกับตัวเขา ท่านเตรียมตัวเฮลั่นเตรียมตัวเฮลั่นบ้านเพราะว่าโชคชะตายิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามา มนต์เสน่ห์มนต์จันทราสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้วเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเขาเรียกว่ามีข้าวกินไม่ขาดมือ นะครับผมมีเงินใช้ไม่ขาดเจริญรุ่งเรืองรวยเลยรวย โชคชะตาของท่านนะครับผมได้มีโอกาสทองที่จะได้จัดแจงตามแบบแผนประเพณี ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินได้ปรับปรุงแก้ไขจนดวงชะตาเปิด สิ่งที่ทำจะทำให้ท่านนอนไม่หลับก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนั่นแหละแต่โชคลาภของคุณกำลังจะไปได้สวยเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ อย่าไปข้องแวะหรือทำให้ใครบางคนดึงท่านไปสู่สิ่งที่ตกต่ำ ครับผมแสงสว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เหรียญถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเตรียมตัวโอกาสดีเข้ามาดวงดุรีบเข้าบ้านหลบก่อน มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายหลบหลีกซ่อนเร้นอกหักก็เป็นไปได้ นะครับ Temperance เกิดขึ้นในโชคชะตาบ่งบอกถึงว่าเท้าของท่านมันจุ่มลงไปในน้ำแล้วอีกข้างนึงยังยืนอยู่บนบก ครับผมมันจะเกิดความคล่องตัวเป็นอย่างมากทั้งเขาเรียกว่าสะเทือนน้ำสะเทือนบก ครับแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี 2 เหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาครับได้ค้นพบได้ปรับปรุงได้แก้ไขได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีครับได้ค้นพบได้เจออะไรบางอย่าง นะครับผมถึงเวลาแล้วนะครับผมจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอยู่ดีๆของท่านแล้ว นอนบ้านสบายๆกินข้าวอิ่มอร่อย ท่องเที่ยวสบายเจียป้าอย่าบอซื้อครับเจียป้าบอซื้อหาเรื่องใส่ตัวไม่เอาเพราะฉะนั้นรีบเข้าบ้านชาวราศีเมถุนดวงชะตาเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้านถูกรางวัลใหญ่ได้สบายๆ ผียังกลัวคนก็ต้องกลัวนะครับผมเพราะบอกว่าดวงชะตาของท่านมันใหญ่ ครับราศีเมถุนไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้แต่ต้องขอวิงวอนเรื่อยๆครับหมายถึงตัวท่านนะครับให้วิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะได้โอกาสเงินโอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภที่ยิ่งใหญ่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านมีข่าวดีเข้ามาตลอดชีวิต ครับผมและความฮึกเหิมมันต้องบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน อัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีก็เข้ามาสิครับ ครับผมโชคลาภจะเข้ามาไม่ขาดนะคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งที่ท่านมีท่านคือมีความจิตใจที่อ่อนโยน ครับจิตใจที่แช่มชื่นจิตใจที่มีสิ่งดีๆบังเกิด นะครับ The Star เกิดขึ้นสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะได้พบสิ่งที่ใช่ พบสิ่งที่เห็นพบสิ่งที่เจอ นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างตัวท่านแล้วลื่นเริงมีคนประจบประแจง ครับผมสิ่งที่ท่านจะต้องทำคือมุ่งตรงไปข้างหน้าแต่อย่าปะทะกับใครบางคนให้เดินอ้อมเอาและดวงชะตาของท่านจะเปิด ม้าพยองบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านเมื่อถึงเวลาท่านจะกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อล้อต่อเถียงกับใครบางคน แต่ว่าบางครั้งบางคราวเราไม่อันควรเพราะว่าคนคนนั้นคือผู้มีพระคุณหรือเปล่า ครับผมคือสังเกตดวงชะตาของท่านเองนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผม ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ใครยังไม่กดสมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกนะครับสวัสดีครับ